โตโยต้าได้นำเสนอรถรุ่นใหม่ล่าสุดที่สร้างความสนใจในตลาดรถยนต์ ระดับโลกกับ Toyota Sainta สองพันยี่สิบหก ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความหรูหรา และความล้ำสมัยไปพร้อมกับความสะดวกสบาย และความปลอดภัยที่ครบครันรถรุ่นนี้มาพร้อมกับแนวคิดใหม่ ที่ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความหรูหราเข้าด้วยกันอย่างลงตัวทำให้ผู้ที่มองหารถครอบครัวหรือ รถสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน สามารถสัมผัสได้ถึงความแตกต่าง Toyota Sainta สองพันยี่สิบหก โดดเด่น ด้วยดีไซน์ภายนอกที่ปรับปรุงใหม่ ทั้งหมดไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เพรียวบางพร้อมระบบส่องสว่างอัจฉริยะ กระจังหน้าถูกออกแบบให้มีความทันสมัย และดูดุดันมากขึ้น กันชนหน้าหลังเสริมความแข็งแกร่ง พร้อมเส้นสายที่เน้นความสปอร์ตล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วที่ออกแบบเฉพาะให้รับกับตัวถังทำให้รูปลักษณ์โดยรวมของรถดูสง่างาม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภายในห้องโดยสาร Toyota Sainta สองพันยี่สิบหก ถูกยกระดับไปอีกขั้น ด้วยการเลือกใช้วัสดุพรีเมียมเบาะหนังแท้ที่นั่งสบาย พร้อมระบบปรับไฟฟ้า และระบบบันทึกตำแหน่งพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่หุ้มด้วยหนังแท้หน้าจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด สิบสอง สาม นิ้วพร้อมระบบอินโฟเทนเมนต์ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงรอบทิศทาง ที่ให้คุณภาพเสียงเหนือชั้น เพิ่มความเพลิดเพลินในการขับขี่ระบบปรับอากาศแบบ สาม โซนที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้อย่างอิสระ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อให้ทุกที่นั่งสัมผัสถึงความสะดวกสบายสูงสุด ด้านขุมพลัง Toyota Sainta สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดเจเนเรชันใหม่ ที่ให้สมรรถนะสูง และประหยัดน้ำมันในเวลาเดียวกันเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดห้า ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมกว่า สองร้อยห้าสิบ แรงม้าระบบส่งกำลังอัตโนมัติ อี ซี วี ที ที่เน้นความนุ่มนวลในการขับเคลื่อนรองรับการขับขี่ ทั้งในเมือง และนอกเมืองอย่าง ลงตัวพร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลายทั้ง Eco Normal และ Sport เพื่อตอบสนองต่อสไตล์การขับของผู้ขับขี่ได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชัน Plug-in Hybrid ที่สามารถชาร์จไฟ และวิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้า หาเพียงอย่างเดียวได้มากกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตร เหมาะกับการใช้งานในเมืองที่ต้องการความประหยัดและรักษาสิ่งแวดล้อม ในด้านความปลอดภัย Toyota Sainta สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุด ที่รวมเทคโนโลยีช่วยเหลือการขับขี่ที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วย